ครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC ครับผมชาว YouTube นะครับ ช่วงเช้าครับผมวันนี้เนาะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับผมได้ยินข่าวว่า เขาว่าเห็ดโคนงอกครับผมนะ ก็เลยจะมาดูสักหน่อยครับผมเขาบอกมาว่า เห็ดโคนงอกนะเห็ดปวกเห็ดปวกครับพี่น้องนะ เอาป่าชุมชนครับผมพี่น้องนะ ครับนี่อยู่ที่บ้านหนองบุญมากครับผมนะ800กว่าไร่ครับผมป่าชุมชนเนาะนะ งอกทุกปีครับผมแต่ว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ มันก็ งอกช้าหน่อยครับผมนี่ฝนมาวัง 2-3 วันนี่ครับผมตกชุบเลยนะ ก็เลยจะมาดูสักหน่อยครับผมไปพี่น้องเราไปดูกันครับผมว่า จะมีผลงานไหมเนาะ ไปกันพี่น้อง มาดูกันดูครับผม มันยิงออกตรงไหนเนาะ ครับ แล้วก็หาอยู่พี่น้อง ตอนมีคนหาอยู่ด้วยนี่ ตอนมีคนเดินครับผม แล้วมีคนมาหาอยู่ครับ เห็ดคนนี่ถ้าป้ากับป้าเป็นหมูเนี่ยพี่น้องเลย นะ แต่ก็ต้อง เดินจังหน่อยนะครับพี่น้องนะ มันหาเชิงหายากกันเนาะเห็ดคนนี่เห็ดปวกนะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนเห็นนี่โอ้ฟุกเลยพี่น้องนะ ไปพี่น้องเดี๋ยว ถ้าเห็นก็จะถ่ายดูเนาะ หาดูดีพี่น้องนะ มีจักดอกบ่ นะพี่น้อง มันจะมีจักดอกบ่ โอ้ เห็ดอะไรพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ดิโก้ เห็ดอะไรครับ นะ โอ้พี่น้อง โอ้โห เห็ดอะไรครับผม เห็ดตะไคร้เลยครับผม เห็ดไข่เห็ดไข่ครับผมเนาะนะ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ เก็บเลยครับผม เก็บเลยเนาะ โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเลย ดอกใหญ่เถอะ โอ้ โรยหมดเลยเนาะ เนาะ โอ้ เจอเห็ดตะหมากครับผม นี่ ตะหมากครับปากแดงเนาะ สองดอกครับผม ครับ เห็ดตะหมากปากแดงครับผม สองดอกครับผมโอเคครับ ไป พี่น้อง เดินดูกันต่อครับผมนะ ครับ เดินดูต่อครับผม หาต่อครับพี่น้อง โอ้ ไม่มีคนหาเลยพี่น้องเลย นะ ไปให้คนไหมพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะพี่น้องดูกันต่อครับผม จะพาไหมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอะไรเนาะ ปะแล้วครับผม ปะแล้วครับผมเฮ็ดอะไร พี่น้องเฮ็ดอะไรนะ เฮ็ดไข่ครับผม นะ เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ครับผมขออยากเก็บ ขออยากเก็บครับผมนะ โอ้ เฮ็ดไข่ครับผมดอกใหญ่เลยครับผมนะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดไข่ครับผมโอ้ดอกสวยพี่น้อง ดอกตุ้มเลยครับผมนะ สุดยอดครับผมโอ้แจ๋วพี่น้อง ไป มาดูกันต่อครับผมนะ เมื่อกี้พระดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่เนาะ สุดยอดเลยพี่น้องนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้อง เดี๋ยวดูต่อครับผมนะ แสดงว่าเห็ดเริ่มออกอย่างเขาว่าพี่น้องนะ เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้องนะ โอเคเลยครับ จะได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องดูเนาะเกี่ยวกับเรื่องหาเห็ดครับพี่น้องนะ ไปพี่น้อง ดูกันต่อครับผม นี่ไงพี่น้อง มาดูหลักฐานครับผมน้อง นี่ <laughs> พี่น้อง ใบไม้เปิงเลยครับผม แล้วก็ปลาเห็ดปวกนะ ทำไมผมรู้ว่าปลาเห็ดปวกครับก็นี่ดอกมันพี่น้องนะ มันเหลือขึ้นมาครับผมพี่น้อง นะ นี่ ขาวไปหมดครับ ดอกมันครับผม นะ นี่พี่น้องดูพื้นที่วะ นี่ดอกหนึ่งดอกครับผมนี่กำลังขึ้นนะ โอ้ พี่น้อง นี่หนึ่งดอกครับผม นะ กำลังขึ้นครับผม นะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เอาขออนุญาตเก็บครับผมพี่น้อง ครับผมขออนุญาตเก็บครับ โอ้ ตีนขาดเลยพี่น้องเอาไว้เป็นเชือกต่อไปเนาะ ครับเห็ดปวกครับผม นะ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง เห็ดปวกครับผม จัดไปครับผมแจ๋วเยี่ยม อีกหนึ่งดอกครับผมพี่น้อง พี่น้อง เนี่ย เห็ดปวกครับผม นะ หนึ่งดอกครับผมพี่น้อง จัดไปครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ